สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะขอเพิ่มช่วงใหม่ของช่องเรานะครับ เป็นรายการ Yu-Gi-Oh News นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Yu-Gi-Oh News นะครับ จะเป็นการ spoil การ์ดใหม่นะครับ ซึ่งตัวธีมการ์ดที่ผมชื่นชอบนะครับ มาจากบล็อกใหม่ก็คือบล็อก Storm นะครับผม Cyber Storm Access นะครับ ที่จะมีการวางจำหน่ายในวันที่ 14 มกราคมนี้ ตัวการ์ดนะครับผม เป็นรูปแบบนะครับการเล่น Type Control ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับ ผมเลยคิดว่าตัวการ์ดใบนี้ ค่อนข้างที่จะมีบทบาทในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับชื่อว่า Amazement นะครับ Dominator Arlecchino นะครับผม เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโคตรจ้าบเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างเท่โดยทีเดียวนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วธีม deck Amazement นะครับ เป็นรูปแบบของการเล่น Trap โดยจะสวมใส่การ์ดกับดักนะครับ ซึ่งจะมีเงื่อนไขแล้วก็เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็คือจะมี trap ที่ควบคุม โดยเป็นคล้ายๆกับการสวมใส่นะครับ เป็นกับดักสวมใส่ โดยจะสวมใส่ไปที่ monster อีกฝ่ายนะครับ และ monster ของเรา ถ้าสวมใส่ monster อีกฝ่ายนะครับ ก็จะให้เอฟเฟกต์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ และถ้าหากว่าสวมใส่ monster ของเราก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปอีกนั่นเองนะครับ ตัวธีมหลักๆของ deck ก็จะมีแก๊งของตัวAmazement นะครับ ที่ค่อนข้างจะเล่นได้อย่างง่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวธีม deck Amazement อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ธีม deck นะครับเคยออกมานะครับเป็นของเสริม แล้วก็จะนำไปเล่นกับธีมที่เล่น trap ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้มีของใหม่ออกมานะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะจัดเล่นล้วนได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวตัวการ์ดใบนี้ผมขออธิบายเอฟเฟกต์ให้ก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ บอกว่าถ้าเราควบคุม monster ที่ชื่อ Amazement อยู่บนสนาม เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเรามาบนสนามของเรานะครับ จากนั้นนำ Amazement นะครับ Family Face นะครับ จาก deck ของเราหรือที่อยู่ในสุสานของเรา1ใบขึ้นมือของเรานะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์อีกข้อหนึ่งบอกว่าใน turn ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เราสามารถเลือก monster effect ใบอื่น ที่อยู่บนสนามของผู้เล่นใดก็ได้นำการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่บนสนามกลับเข้า deck นะครับ และเมื่อทำเช่นนี้ อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ชื่อ Amazement นะครับผม จาก deck ของเรามาบนสนามของเรานะครับ เปลี่ยนค่าพลังโจมตีของ monster ที่เลือกไว้ข้างต้นให้เป็น0นะครับ ก็อธิบายง่ายๆนะครับผมก็คือ เอฟเฟกข้อแรกนะครับ ถ้ามีพวกแก๊งของ Amazement อยู่นะครับผมโดดมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ เก็บนะครับพวก Amazement Family Face นะครับ จากใน deck หรือว่าในหลุมเนี่ยขึ้นมือนะครับ น่าจะอ่านว่า Family Faces นะครับผมขออภัยด้วยครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งใน turn ฝ่ายตรงข้ามก็เลือกมอนอีกฝ่ายนะครับ เลือก target แล้วก็ นำการ์ดใบนี้กลับเข้ากองนะครับผม แล้วจากนั้นนะ special Amazement Administrator Arachino นะครับ ก็ ให้ special อีกตัวหนึ่งนะฮะไอ น่าจะเป็นตัวบอสอีกตัวหนึ่งของมันนะครับผม แล้วก็อัญเชิญมาแบบพิเศษนะครับ แล้วก็ให้ ค่าพลังโจมตีของ monster ที่เรียกไว้เป็น0นะครับผม คือตอนเนี้ยไอทีม Amazement อ่ะมันจะมีบอสใหญ่ 2 ตัวแล้วนะครับ ก็คือใบนี้กับอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ ผมมองว่ามันค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันโดดแบบง่ายนะครับ ข้อดีของ monster ที่เป็น monster ที่พลังโจมตีเยอะๆแล้วมันโดดได้ง่ายนะมันเก่งตรงที่มันสามารถเคลียร์ได้ง่ายนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่แก๊งคาชาทิล่านั้นนะครับโดน limit นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันโดดได้ง่ายโดยไม่ค่อยมีเงื่อนไขที่ยุ่งยากนะครับ เงื่อนไขก็เพียงแค่สามารถโดดโดยที่เราไม่ได้ควบคุม monster อยู่นะครับ และมันค่อนข้างที่จะยืนเป็น floodgate ได้นะครับ มันเก่งเกินไปทำให้มันต้องโดน limit นั่นเอง แต่ว่าที่ผมจะสื่อก็คือเวลาที่เรา สามารถลงตัวใหญ่ได้โดยที่เงื่อนไขเนี่ย มันไม่ได้ยากนะครับ เราตีเคลียร์อีกฝ่ายได้ แล้วตัวเนี้ยมันยังไม่ มันยังสามารถเก็บของจาก ในหลุมหรือว่า search ของจาก deck ได้อีก ตรงนี้เป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยนอกจากกระโดดลงมาเคลียร์อีกฝ่ายได้แล้ว ยังสามารถนำการ์ดจาก deck ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมือได้อีกนะครับ และก็ถ้าหากว่ายืนนอก turn ก็มีเอฟเฟกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ในการเลือก Modify นะครับ เป็น Attack เป็น0แล้วก็special อีกไอตัวอีกตัวหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ มีเอฟเฟกที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ เป็นประเภทยิงนะครับผม ก็ สามารถเล่น combo คู่กันได้นะครับ เก่งเลยทีเดียวนะครับผม ไออีกตัวหนึ่งเนี่ย มันจะหาของได้เหมือนกันนะครับ คือนี่เป็นข้อดีของ deck type control นะครับ ที่ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะหาทรัพยากรได้ง่ายนะครับ และหนึ่งเลยก็คือมันวนกองได้เรื่อยๆนะครับ วนของในหลุมขึ้นมือ search ของในหลุม search การ์ดใน deck ขึ้นมือ หรือว่า re การ์ดกลับไปในกอง แล้วก็นำมาใช้ใหม่อะไรแบบนี้นะครับ มันทำให้วนทรัพยากรได้ ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ แถมธีม deck Amazement นะครับ ยังมีการ์ด search ที่ค่อนข้างใช้งานง่าย รวมถึงการ์ด trap ที่ค่อนข้างทำให้เรานะครับปวดหัวเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะจัดการยุ่งยากนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มองว่าตัว deck นะครับ จะสามารถไปถึง tier S หรือว่าเป็น top tier ได้ แต่มีโอกาสที่จะมีคนนะครับ กลับมาเล่นตัวธีม Amazement อยู่บ้างนะครับ อย่างตอนนี้นะครับที่มีการขาย Structure Forest of Tactics นะครับ ก็เลยมีคนนำ deck นี้กลับมาเล่น แล้วก็มีการติด top นะครับผมตามงาน local ต่างๆนะครับ ทั่วไปนั่นเอง ส่วนตัวนะครับก็เดี๋ยวลองให้ตัวการ์ดมันออกมาก่อนนะครับ อาจจะมีการจัดเป็นรูปแบบของ deck ตัวนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับสำหรับตัว deck Trap Control นะครับ ผมยังบอกว่ามันยังมีโอกาสนะครับที่อาจจะหลุดได้ง่ายนะครับ หลุดในที่นี้หมายถึงอาจจะไม่ได้ติด top tier ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เพราะว่าการ์ดเคลียร์ของ Yu-Gi-Oh นะครับในการเคลียร์หลังเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนั่นเองครับ อย่างเช่น Lightning Storm เนี่ยยังใส่ได้สองใบเนี่ยนะครับ Harpy 1 Evenly Matched 1นะครับ และตอนนี้ตัว deck Control ไม่ค่อยมีการ์ดที่จะป้องกันแผงหลังของเราเลยนะครับ มันค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกัน และอีกอย่างการเล่น Control ไม่มีการเล่นที่ตายตัวนะครับ ส่วนมากมักจะเล่นตามการ์ดที่ขึ้นอยู่บนมือ แล้วก็มักจะเซตการ์ดลงไปหมอบนั่นเองทำให้ตัว deck เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะต้องคาดหวังนะครับกับการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ประเภทรุนแรงนะครับ อย่างเอฟเฟกต์ของ trap นะครับ และก็ต้องหวังพึ่งให้ธีมของเราเนี่ยมีการ์ดกับดักที่รุนแรงอีกด้วยนะครับ เพราะว่าการ์ดกับดักนะครับผมที่เป็นธีมของ deck deck หนึ่งมันจะสามารถ search ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ์ด trap ของ Eldlich นะครับก็คือ Conquistador นั่นเอง เป็นการ์ดที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะครับผม และมันยังสามารถนำมาเซตจากเอฟเฟกของพวกเวท spell หรือว่ากับดัก spell อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าหากว่าธีมการ์ดประเภท trap นะครับ มีการ์ดเสริมออกมาอย่างนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวอย่างที่บอกผมเป็นคนเล่น control แล้วครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่า control มันก็มีข้อเสียหลักๆครับ มันโดน side หลังยิงง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ dead เลย ถ้าเราโดน side หลังยิงนะครับ นั่นเป็นจุดเด่นของ deck control นะครับ ถ้าเราหมอบหลังแล้วเราไม่โดนยิงเนี่ย เราจะชนะใน duel นั้นได้นะครับ ก็คือเราต้องมีfloodgate ที่เยอะพอสมควรด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องเล่นแบบว่าใจเย็นนะครับ เพราะว่า deck control นั้นจะต้องมองรูปแบบของเกมให้ออกนั่นเองนะครับสำหรับรีวิวการ์ด Yu-Gi-Oh! News นะครับสำหรับวันนี้ตอนแรกก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถ้าชอบก็กดไว้เพื่อรออัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผม หากว่าชอบ Yu-Gi-Oh! News แบบนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่ามีความเห็นด้านใดเกี่ยวกับธีม Amazement นะครับ ผมสามารถร่วมพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม เข้ามาใน Discord ของทางเราด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยตอนนี้ผมกำลังคิดว่าอาจจะมีการจัดนะครับผมงานแข่งเล็กๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาแข่งซ้อมกัน แล้วก็ต้องการให้เพื่อนๆนะครับผมมีส่วนร่วม participate กันใน วงการหรือว่า community นี้มากขึ้นนั่นเองสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ